สวัสดียามเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุคน ทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันกับคนส่องป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มารอทงเด้อพี่น้องรอหาหอยไง่หอยกาบ พ้อกัน ต่อวันที่หนึ่งกุมภาพี่น้องพี่น้อง พ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่หนึ่งกุมภาปีหกห้าพี่น้อง
โอ้ยหลงสื่อเว้ย
เดินทางแต่เช้าเลยมื้อนี้ กับยายเกตคนเดิมคือเก่า
สวัสดีค่ะผ้ามาสู่หอยกาบเด้อพี่น้องมามาหลุนน้ำยายเกดสิมานคักบ่มื้อนี้ คือว่ามานอีหลีแล้วมื้อนี้มันบ่ไปใส่
เอา
<laughs> หอย
<laughs> หาแนวชาวบ้านเขาบ่หาหมานคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาพี่น้องพ้อกันเสาร์วันที่หนึ่งกุมภาปีหกห้าพี่น้องแวบๆกระเบิดไปแล้วเดือนมกราคมปีหกห้า เอาพ้อกันย่ำเช้าๆพี่น้องพ้อกันกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมื้อนี้ เสาร์วันที่หนึ่งกุมภาปีหกห้า หารอทงรอห้องคือเก่าล่ะพี่น้อง เดินทางหาขัวหอยกาบหอยกาบเขาง่ายพี่น้อง อ๋อเป็นการหาอยู่หากินหาขัวหอยคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นการขัวหอยกาบ หอยกาบเขาง่ายล่ะพี่น้อง หลังจากน้ำแห้งไปมันสิเสียบอยู่ตามฝั่งนั่นแม่นบ่
แม่น
นั่น
แม่นเบิดพุ่น
แม่นเบิดพี่น้องนี่เสียบอยู่ตามฝั่ง
อือ
บางพื้นที่ก็เอิ้นว่าหอยจำศีลพี่น้องนี่
โอ้ คักขนาดเลยหน่วย
สามารถเก็บไว้ได้ได้ดนพี่น้อง
โดนคะแนนนี่
แต่ถ้าเป็นหอยกาบที่งมเอาตามน้ำนั่นบ่สามารถเอาไว้ดนพี่น้องเน่า แต่ถ้าเป็นหอยจำศีลนี่เอาไว้ได้ดนได้เป็นเดือนสองเดือนพุ่นละ บางพื้นที่ที่เริ่ม บ่มีก็สามารถนำไปเลี้ยงได้พี่น้องนี่ ปล่อยตามสระตามหนอง
โอ้ยมีแต่บักหอยตัวนี้
แม่นเบิดนั่น
โอ้ยกักกันนะ โอ้ยหมานหมาน
หมานหมานหมานแต่เสาเลยเนาะนั่น
มาเด้อ เอฟ ซี พี่น้องโศกหอยกาบน้ำยายเกดเด้อมื้อนี้ หาแนวเขาบ่หาเนี่ยมันก็ได้หลาย
<laughs> เนี่ยชาวบ้านเขาบ่หาหมานคักเนาะ
เออ หมานคัก มีผู้แย่งเว้ย
กาหมานทุกมื้ออยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ ถ้ามาหาก็ได้นะ
ตัวนี้เน่าตัวนี้ดี เฮ้ยจะบอกหอยจัง
นั่นแม่นเบิดนั่นยายเกตตอนนานก็แม่นอีกนั่น
โซก เออโซกทิมกับปัน
อืม นั่น ตายายเกตมันสิเต็มอยู่น้องนี่แหละนี่ ชีวิตคนส่องป่ากับยายเกตกับสิประมาณนี่ล่ะพี่น้องทำคลิปวิดีโอนำเสนอเรื่องเล่าการหาอยู่หากิน หาอยู่หากินตามฤดูกาลล่ะพี่น้อง ตามห้วยหนองคลองบึงตามทงไฮ่ทงนา แทบบ่อยู่เนาะยายเกตแต่ละมื้อ
อยู่บ่ได้ เคยไป
อยู่บ้านกินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง ถ้าได้มากก็ใครแน่นั่นแป๊บเดียวพี่น้องมึงแน่ เครื่องตายายเกตล่ะ
น่ะได้เอาหมองเดียว แต่มันมีเอาหมองเดียว
มันก็สิเขาง่ายเป็นหม่องเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิเขาไปทั่ว
พูดไม่แต่บอกหอย
นั่น ถึกหม่องมันเขาก็หลายคัก
ใส่นี่เบ้ย
มีแต่ใส่ใหญ่ๆเนาะใส่บิ๊กๆทั้งนั้น นั่นแม่นเบิด
แม่นยังไง
เอาเงาๆยายเกต นั่น
รับลง
รับลงแมนเอาโหลด เอาบางพื้นที่บางถิ่นก็อาจสิบ่เคยเห็นเด้อพี่น้อง กับเบิง คนส่องปลาหาพี่น้อง
เบิดเลย
เบิดบ่
อืม
ย่างอยู่รอบในท้องร่องนั่น
อืม
การหาอยู่หากินแต่ละภูมิภาคนี่อาจสิบ่คือกันพี่น้อง แต่คนส่องปลานำเสนอหลายเรื่องเล่าแปลกๆการหาอยู่หากิน หากินตามฤดูกาลของคนอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง บางมือก็สิเว้ามากแน่จักหน่อยคนส่องปลา น่ะ นี่ตัวใหญ่เนาะยายเกต
อืม ตัวทำภูขัวนี่
เอาสามมันเบิดก็เดินทางต่อเนาะ
เออ
เอาพี่น้องรุ่นน้ำกันมองไม่พี่น้องในนี่เริ่มบ่หลายละ ไก่เต็มตาแล้วบ่
เต็มหมดแล้วเครื่อง
สิเต็มแล้ว
กายเครื่องหมดละ
กายเครื่องแล้วพี่น้องแวบๆ ถึกมองมันหลายก็หลายคักอยู่พี่น้องมันสิอยู่ตามท้องร่อง ที่น้ำแห้งสุดท้ายหมู่ล่ะพี่น้องคือจังซี่ ตัวหอยพี่น้อง <coughs> มองเห็นจังสีบ่ปานใดเนาะหยังหยัง นั่นนั่นนั่น
เห็ดบด <laughs> ว่า
โอ้วี
เห็ดบดเหรอ
นั่นว่าแล้วยังว่าเฮ็ดสิออกยังว่าฝนตกง่ำมัน นั่นเฮ็ดบดเฮ็ดขอนพี่น้อง
โอ้ยรุ่นนั้นนี่แล้วก็กิน
อุ้ยดอกกำลังงามแหม่
เก็บเก็บเก็บ
อู้น่าสิพอหลายๆเนาะ
อืม
ขึ้นเขาบ่มืออื่นฮะ
ขึ้นดิล่ะ
หาหมูขึ้นเขากันนะ
เออ หาหมูขึ้นเด้อชวนเราร้านก็ได้
อืมคนส่องป่าก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
อันเห็นบ่ได้เฮ็ด
อันเห็นกับเฮ็ดนี่เห็นบ่ได้
ขึ้นอยู่บ่ป๊อบ
เอาหาทุกอย่างล่ะพี่น้องการหาอยู่หากินบ่ว่าสิเป็นหาหอยหาปูหาปลา
มื้ออื่นสิไปขาว
อืม
มื้อนี้เฮ็ดแกง
น่าเฮ็ดกะเก็บเฮ็ดล่ะพี่น้อง ผู้น้องนุ่งอีกผู้นึงที่รวมเดินทางกะลบมุมอยู่พุ่น มานคือกัน เอาไฟนี่ก็เอาคักคือกันพี่น้องเครื่องตาไปแล้ว ลงมาบ่ท่านพ่อยี่สิบนาทีเด้อพี่น้องนี่แต่ละคนก็เครื่องตาไปแล้ว เป็นการหาหอยกาบเขาไงพี่น้อง เอามุดเข้าไป เอามุดเข้าไป ขึ้นอยู่ฝั่งสูงเนาะ อุ้ยหน่วยใหญ่หน่วยยายเกดอยู่นี่ พูดมีแต่ใส่บิ๊กๆเลยยายเกดที่เต็มตาเลยพี่น้องตาย่างตาบักใหญ่หนึ่งพุ่น กายเครื่องแล้ว
โอ้คือเอาแต่เสาไปพ่อเฮ็ดมันออกเด้อ
พูด อืมมันเอาฝนตกเด้ฝนตกมันเอาเฮ็ดก็สิเกิดที่บัดนี้ ใหญ่ตายบ่ ตาย รอลุ้นติดตามน้ำคนส่องปลาเด้อพี่น้องอีกมือสองมือคาดว่าบรรยากาศจังสีคาดว่าเฮ็ดเกิดแน่นอน อาจสิเป็นเฮ็ดขอนเฮ็ดล่มบ่แน่บางที่อาจสิเป็นพวกเฮ็ดเผิงเฮ็ดดินทั่วไปล่ะพี่น้อง บ่เรื่องเฮ็ดยายเกตใจบ่อยู่กับหอยเด่น <laughs> บ่มีเนาะ
อืม อืม
ลายบ่ปอบ โอ้มันอยู่ในท้องร่องพี่น้องเต็มอยู่พุ่น น่ะ ตับแห้งบ่ได้มีแต่หอย การหาหอยกาบเขาง่ายกับประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
มันลงเป็นหม่องเนาะ
อืมมันลงเป็นหมองหมองบ่มีกับ แม่นโศกหากับบ่เกินสองสามโต ทีมงานนี่ไปทั่วแล้วพี่น้องหาอยู่หากิน หาได้หลายรูปแบบ เอา ดีบ่ นั่น หลายคักพี่น้องหมองมันอยู่ ตับไปใส่แป๊กแป๊กแบนเบิด นั่น อืม เอา เนี่ยแอลลันปัด <laughs> ยายเขียนว่าแอลลันปัด อย่างนี้เสียงเพลงบ่คือแอลลันปัด
เน่าหลายเลย
เน่าหลาย ก็บ่แม่นมันเน่าดอกแบบว่าอายุมันหลายมันเข้าง่ายอยู่นี่ล่ะมันอายุมันหลายแล้วมันก็ตายไป เบิดอายุไขคือกันกับคนนั่นล่ะ เอาพอแรงมันได้พี่น้องบาดนี้ พากันนั่งบ่ไปไสเลยบาดนี้ ถ้าเจอหมองมันอยู่หลายคักพี่น้องหอยกาบ มีหลายใส่เนาะ ฝังอยู่ตามฟังห้องล่ะพี่น้อง นะ เก่งเนาะบักหอยเนาะมันฝังโตอยู่ใดจนหอดฝนมา บ่มีตาย พี่น้องอย่าเกตว่าตามถ้ำมีหยังมีแต่หอยพุ่น เข้าไปในพุ่นก็มีบ่
นี่ โอ้ยตึง
โอ้พุ่นพี่น้องฝังเสียบอยู่ตามฝั่งพุ่น
แม่นเบิดติล่ะ
พี่มันสิหลายอยู่พี่เนาะ
อืม
ต้องรื้อตัวนี้ออก
เออโอ้ยหมดก็หลาย หมดคัน
หลายนอนในถ้ำ
อืม
พูด สาวไวสาวไวเลยพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆตามห้องนี่แหละพี่น้อง มันก็จะอยู่เป็นหมองเป็นบ้อนไป อยู่นี่เป็นตะหลายเนาะ พอแน่บ่ มีบ่แถวนี่
นี่อยู่ห่างๆ หากไฟมันหลายมันเขาบ่ได้
อืมมันมันเขาง่ายบ่ได้ มันบริเวณกอไผ่พี่น้องกอโจดกอไผ่ เป็นตามฟังห้องตามห้องล่ะพี่น้อง ฟังห้องก็สิมีต้นโจดกอโจด
เอากินเขา
เอ้าได้สารพัดท่าเลยพี่น้องยายเกดโศกหอย <laughs> เดี๋ยวก็นั่งเหยียดขาเดี๋ยวก็ก้มอยู่
บ่ได้เด้ฉันโตหอย
เบิดบ่
เบิด
เป็นอย่างไรพักยกบ่บัดนี้
พากินข้าวตัว
พักยกกินข้าวเช้าก่อนพี่น้อง คอยสิเดินทางต่อ จังรอรุ่นน้ำข้นส่องปลาไปเรื่อยพี่น้องว่าสิมานหน่อยมานหลายหอยกาบมื้อนี้ ทีมงานว่าพักหยุดกินข้าวเช้าก่อนตอนนี้ก็เจ็ดแปดโมงนี่ละพี่น้องเอาพี่น้องยายเกดเจอ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องโอ้
เจอห้างมันแล้วบาดนี้
ยวันนี้
ฝุ่นแมนเบิดเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
เสียบเจเนกระดาเลย
เสียบเต็มฟังอยู่ เบิ้งเด้อพี่น้องให้เบิ้ง ฝุ่น เป็นหอยของไงหอยจำศีลนี่ล่ะพี่น้องฝุ่น
ของแท้นี่
ของแท้เลยพี่
<laughs> กำลังพอกำลังพอ
คักแห้งบานี่
ได้ไปใส่ดอกมันนี่
แมนเบิดน้อยยายเกดน่ะ
โอ้ยแมนเบิดนี่ยังว่าในเขิบนี่
เอาเต็มตาอยู่นี่ละบานี่
อยู่ในเขิบ
พูด
เลิบด้วยน้อง
ลืบลืบ
เลิบบ่แต่เขิบ
อืม
ไม่ใช่เกียรติเอิญเขิบแล้ว
อยู่ตามหลืบ
พี่มีหยังจะบอกหอยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ อุ้ยคุณ
อืมกันพอหลายเสียงมีเสียงมาเนาะ
นี่คือทำการล้าก็หาเห็ด
เออหาเห็ดคือกัน
กันบ่พอนะมันจะบ่ได้ยินเสียงป่าแกเกียรติดอก
<laughs>
<laughs> ปวดขาหนึ่ง
ปวดขามิดจัด
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นเบิดเนาะพุ่น
แม่นเบิดมึงได้ตอดเขาอีกก่อน
เอาระวังในล่ะแง่เสียมเข้าไปก่อนเป็นถ้ำ
มาเป็นหยัง คุณ นี่หยังในมีแต่หอย
อืม
อุ้ยเฮ็ดแห้งบ่ได้
แห้งบ่ได้มันสิซับ
คุณอุ้ย พี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอากล่องเข้าไปมันเมิดแน่
สี่ เงาเดียว บุญมีหยังบุญมีแต่บักหอย
เอาเสียมแย่เข้าไปก่อนแน่
<laughs> เตรียมบ่ได้ มือไปก่อน
มือไปก่อนตลอดเอาโหลด
มีหยังเนี่ย
เต็มเลยเนาะ
อืม
โพดอีหลีได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งลักษณะมันอยู่
คุณ คุณ เฮ้ย
นี่ แมนเบิดละพี่น้องนี่หอยของไง่หอยจำศีลเป็นหอยกาบเด้อพี่น้อง
มีอยู่บ่ป๊อบ นี่ค่ะอืมเดี๋ยวมวนแต่อีแม่
หืมคือว่าม่วนแต่บัดนี้เพิ่นพอหอยที่นี่
<laughs> บ่ปอหอยหายก่อน
เออ กันบ่พอหอยมีจัด
<laughs> สองคน
เออกันเพิ่นพอหอยมีจ้า พูนน้องนุ่งเดินทางน้ำกันพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งแน่ มันโพดเด้ แม่แล้วคนพ่อมองคันว่าพ่อมองยางกันแล้ว
เอา คันคันบ่พอมองเอินเอินน้ำกับบ่ท่าน
อืม
แป๊บเดียวเสียจักไปใส่
ก็มาหาหมองมันนี่ละ
เอาเตาเขามาไก่หั่งมันแหละ มันโมเมนมีแต่ข้างบนที่เห็นเด้อพี่น้อง
ฝีแม่นเบิดเป็นสันเป็นสันอยู่
มันสิอยู่ใต้ดินเป็นสันเป็นสันอยู่นี่
มันบ่ได้
พูน ถ้าเห็นลักษณะอยู่จังสี่อยู่ข้างบนข้างล่างเต็มเลยมีแต่หอย เอาหมานบ่ได้ย่างเลยล่ะพี่น้องบ้านนี้ พูด หอยเขาง่ายหอยจำศีล เอาไปทิ้มไว้ซื่อๆอยู่ในบ้าน ว่างไว้ซื่อๆก็อยู่ได้เป็นสองสามเดือนพุ่นละพี่น้องบ่มีเน่าบ่มีตาย แต่ถ้าเป็นหอยกาบที่ไปงมเอาตามน้ำนั่น อยู่ได้บ่หลายมื้อพี่น้องบ่กี่มื้อก็ตายเน่า
พี่อยู่ไต่พี่ก็มีเด้ ปวดพะโล
ถ้ามันจำศีลมันเขาง่ายอย่างสี่ในกรณีเฮาสิไปปล่อยสานี่มันมันมันสิตายบ่
มันก็ต้องไปเห็ดให้น้ำมันเป็นตุ่มเพราะมันมันอยู่ในช่วงจำศีล
มันอยู่ในช่วงเขาง่ายเนาะ
แมน
ถ้าเฮาไปปล่อยลงสาเลยนี่มีสิทธิ์ตายพี่น้อง
ตายเห็ดขี้ตมเห็ดมันเป็นตุ่มแล้วก็ไปเสียบไว้
ต้องไปเสียบไว้ตามฟังสาตามต้มมันละพี่น้อง
โอ้ยบ่มีหยัง
พอโดยธรรมชาติของหอยพวกนี้เวลาน้ำแห้งเขาก็สิจำศีลเขาง่าย
อืม
รอฝนมาโดนฝนผุนละพี่น้องเขาก็สิออก หากินออกว่างไข่
เดือนหกสิละฝนใหม่มาก
อืม ถ้าอยู่ดีๆเข้าไปลงสาเลยนี่มันก็ แบบเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันประมาณนี้ล่ะพี่น้องเป็นการขาดเดาเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ศึกษาข้อมูลปานใด
สันนิษฐาน
สันนิษฐาน
<laughs> ยายเกดสันนิษฐานเก่งเลย
ขาดว่าประมาณว่า
เออ อุ้ยมีแต่หอย
อืม
เต็มตาแล้ว
ก็บ่ได้ฮู้มากมายดอกพี่น้องอาอาศัยสังเกตนี่ล่ะสังเกตตามธรรมชาตินี่ล่ะ
อืม
เอาเสียบเข้าไปเลิกปานใดก็เข้าไป
นี่ล่ะ
มีอยู่บ่ทางล่างนั่น จับจับจับคือกันทางนั้นพี่น้อง บ่ได้ย่างดอกบัดนี้
อ๋ออยู่ไง
เอ้ยเนาะ เต็มสีเต็มตาเลยยายเกดบัดนี้ เอาบัดถึงหมองมันบ่ได้ย่างเลย อืมแม่นบ่
ตัวนี้เน่า
นั่นนั่น เน่าบ่ โอ้
ตาบ่มันตาธรรมดาเลยเนี่ยแป๊บเดียวก็รู้เลย
บ่
นี่ก็เน่า
เก่งเนาะ
ตัวนี้ดี
ดินจังสีกลัวมันสิมักอยู่ช่วงที่มันเป็นน้ำมันสิเป็นตมเละได้นี่
แมน
มันเลยมักอยู่เพราะว่ามันสามารถฝังโตได้
แต่ดินทรายมันจะมีหากไฟมันฝังโตยาก
อืม นี่ยายเกดหน่วยหนึ่งนี่เห็นบ่ บ่ซื้อเสียมซื้อปลายเสียมตัดเข้าไป นี่ นั่นละเออ
ใส่อัน ที่สิ
แสดง
หูดีเถอะ <laughs> หูก็ผู้
ตากี่ตัว
หูก็ผู้โศกเว้ย <laughs> ว้า ผู้โศกแล้ว
ผิดเนาะ นางทายถ้ำเขาก็หูกว่าเขาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอาล่มก็มาพ่อล่ม ช่วงนี้แถบบ้านคนสองป่ามีฝนลงเด้อพี่น้อง
พูด
ฝนลงอย่างหนักเมื่อวานมื้อนี้ก็มีสิทธิ์อยู่มื้อนี้ บ่แน่พี่น้องอาจมือสองมืออาจมีคลิป เก็บเห็ด จังรอลุ้นน้ำคนส่องป่ากับยายเกดกับทีมงานพี่น้อง อ่ะ
โอ้
ขาแข้งนอกเอาหมองเดียว
โอ้ยบอกหลายบ่ได้เก็บพ่อ
อืม อืม บ่ไรบ่ได้เจ็บคอเพิ่นว่าทั้งนั้นเจ็บอยู่บ่คอ ฮะ <laughs> เอาหาอยู่หากินย่ามพอย่ามหมานกับม่วนอยู่พี่น้อง ตามฟังหวยฟังหองแถบบ้านคนส่องป่านี่นาหน่อไม้กับหน่อไม้หลายเด้อพี่น้องนี่ สองฝั่งห้องนี่มีแต่กอไผ่กอโจด เป็นนอไร่นอโจดล่ะพี่น้องพูด แต่คนส่องป่ากับยายเกดบ่เคยเห็ดคลิปหักนอโจดจ้ากเถื่อ
ที่นี่ละ
ส่วนมากเขาแต่เก็บเห็ดพี่น้อง
นานั่นประเทศ
บ่ได้หักดอกนาโจดไอ้นอโจดนานั่นเห็ดหลาย เก็บต่อเนื่องตั้งแต่เดือนหก จนฮอดปีใหม่พี่น้อง เอ้านางสารพัดทากับท่านเบิดอยู่
แต่เกือบ
บ้านไก่หากินเนาะมูลเบิดเลย
ใจเคียเนาะ
บ้านไก่เกีย ก็หาจังสีละพี่น้องขุดไปเรื่อยๆใส่เสียมขุดไปเรื่อยๆ ส่วนพวกนี้ที่เป็นโตตาย อืมทางนี้กับสิเต็มตาคือกันล่ะ เอาไก่เต็มเลยพี่น้องตานี่ก็ได้ จะเกตได้หลากละบาดนี้ ได้หลายก็เป็นทุกข์เนาะ
ได้ก็เป็นทุกข์ได้หน่อยก็บ่พอใจ
<laughs> ได้หน่อยก็บ่พอใจคนก็ยังว่าคน ได้เท่าไรก็บ่พอ ใส่ละตัวใหญ่ปานใดคือห้องม่วนแต่
ไก่บ่เดิน
หึ
เสียงไก่บ่เนาะ
เสียงนก
เจ็บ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 
นกน้อย อ้าวพี่น้องตอนนี้ใส่เวลาในการหาประมาณสองชั่วโมงพี่น้อง เต็มไปแล้วสองตาพี่น้องตอนนี้ เต็มเป็นที่เรียบร้อยสองกระตา ยังอีกตาใหญ่พี่น้องอีกบ่โดนก็เต็ม หลายคักบ่ปอบ
โอ้ หลายหลาย
หลายหลาย อ่ะรุดเข้าไปเลยมันมีแนวค่ากันพอหอยย่ามเก็บเห็ดคือกันทีมนี่ หลายบ่ยเกตทั้งลาง
กระตามมันก็ ปากก็ได้เลย
ปากบ่ได้เลย เจ็บคออีกแล้ว
เดี๋ยวพ่ออีก
<laughs> เฮ้ยคักอีหลีพี่น้องพุ่น
เฟซ
แม่นเบิดบ่ยเกตน้ำฟัง
ถ่ายลงเฟซแม่น
เบิ่งเด้อพี่น้องนี่มันสิเสียบ เสียบฟังโตอยู่ตามฟังแล้วพี่น้องนี่
นั่งอันก็บ่เห็นเสียบอยู่เลย
พูน ถึงมองมันมีบ่ได้ย่างเลยเนาะ
โม ปุ่นมันมีหยัง
แต่ว่าก็บ่แม่นว่ามีทั่วห้องเด้อพี่น้อง
มันเป็นบางหมอง
มีเป็นบางหม่อง
กระปูยังคือตัวดำๆเต็มเลย
กระปูหิน
อืมปูหินตัวนั้น
เออ
คือหลายค่ะ
ปูหิน
ลูกมัน
ตำปนแสบตัวคือกง
มึงเนี่ยมันมีหยั
เฮ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องคน
ง มึงเด้อพี่น้องเสียบนี่แม่นเบิด
เสียบเต็มฟังอยู่พี่
เสียบเกดีกระดามีแต่หอยกับ
นี่ลักษณะของหอยกาบจำศีลพี่น้อง
หอยจี๊บภาษาไทยเขาเรียกว่าหอยจี๊บ
เออภาษาไทยก็เอิ่นหอยกีบกี้
ไม่หอยจิ๊บ
หอยกีบ
อืม
มาเรียบ้านกูเอิ้นหอยกีบกี้ หอยกาบ
ภาษาไทยเขาเรียกหอยจี๊บ
อีก
หอยกีบกี้หอยกาบละพี่น้อง
อีกแบบหนึ่งเขาเอิ้น <laughs> ที่เราบุญมันมีหยังบุญ
แม่นเบิดเลยเนาะ
แม่นบุญละเนาะบุญเฮ้ย
เอ้ย เอาส่งหมานส่ง
พี่
ที่เต็มตาแต่เศร้าอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้
พี่บ่มีหยัง
เต็มสามตานี่กับ
เมื่อ
เมื่อได้น้อยจะเกต
เออ พี่ เอ๊ะ
เอาพุดเข้าไป หลากหลายการหาอยู่หากินพี่น้องอีกจักหน่อยกะกลางเดือนกุมภานี่ก็คือสิแม่นเป็นพวก ไข่มดดอกมดแดงล่ะ หาทุกอย่าง เป็นวิธี การหาอยู่หากินตามฤดูกาลล่ะพี่น้อง
บางทีเราบ่โอ้ย
น่ะเฮ้ยยังเลยทางนั้นก็ได้
มันปวด
หลายบ่ กองจุดพูนอยู่
อืม เสียบเป็นสั่นเป็นสั่นเว้ยบางทีเราปุ่น
เอา ตรงนี้
<laughs> โอ้ยโศกจานบ่มีพยาธิเลย
อืมอย่าซับแห้งมันสิโดนเออปูน
<laughs> โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วเด้
แมนเบิดเอามืออาชีพเนาะ
อืมอาจี
เออ
มันคือคนบางคนนะ
ออกคำสั่ง
ถือนาเว้ย
<laughs> เอาบอกกันแล้วเว้ยบาดนี้
<laughs>
<laughs> เอาทั้งนั้นข้านเลยพี่น้อง ฟังทั้งนั้นข้านเลยบาดนี้ บ่
บางทีเราบ่มีหยังเลยนั่น
บ่มีหมองค่าบาดนี้พ่อหอย
ข้าจังได้หนึ่งดีใหม่
กองทีบเลยบ่
ไม่ข้ามันข้านใหม่
<laughs>
เอาเอาอันมาตามให้ใจเนี่ย
กองไว้ก่อน
วางไว้เนี่ย
กองไว้หันเดี๋ยวไปเก็บเอา
เอ๊ะมันมีหยังผุด
เมืองเนี่ยพี่น้องนี่ลักษณะการอยู่
จำก็จำอยู่แกนทุ นั่นตับแล้ว
เอาแวบแวบพี่น้องรุ่นรุ่นไก่เต็มละตาใหญ่ สาวแวบเดียวไก่เต็มแล้ว เอาพี่น้องสามตาที่เต็มเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องบานี้ ค้นหากับมันคัก ถ้าเอาที่ไอ้ป๊อบกองไว้มาใส่ก็พอดีเต็มเลยนั่น
โอ้เสียบจ้ะ เอ้ยสิหูเป็นตอนตอง
ใส่น้ำเลยบ่ อัน ซื้อไปจะเฮ็ด
มือบริยุทธ์เลยเนาะ
หยุดรถ
เท้าไปพอเท้าไปพอเลยพี่น้องคุณ
ที่เศร้าเดี๋ยวนี้ละเศร้าเมื่อย
มันเต็มเลยเด้
โอ้
มันเต็มสามตาละ
โลแล้ววะ
เอาพี่น้อง ทีมงานก็ยังมันอยู่ตอนนี้แนวใส่เต็มไปเบิดล้นไปเบิดละพี่น้อง ใส่เวลาหากับประมาณสองชั่วโมงเศษๆนี่ละพี่น้อง <coughs> สามตาเต็มเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องบ้านนี้ แต่ว่ายายเกดกับน้องยังมันอยู่ ยังพักกันขัวมันอยู่ ระวังพักกันได้หลายเอาเมื่อบ่ได้เป็นทุกข์เด้อ
นอนก็นอนเฝ้าอยู่นี่ละ
<laughs> เอาเบิดเบิดน้องนี่กลับบ้านเนาะ
เออ
เอาพี่น้องหลังจาก เอาในน้องตัวนี้ก็คือซีเมนเดินทางกลับบ้านละพี่น้องบ้านนี้ ขอเป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องเป็นคลิปวิถีหาอยู่หากิน เป็นการหาอยู่หากินตามฤดูกาลแถบทิน บ้านคนส่องป่าล่ะพี่น้อง หาหอยกาบหอยไง่ หอยฝังโตอยู่ตามฟังหวยฟังหอง อย่างหลายเลยพุ่นสุดหมานอยู่พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้คือคือซีเมนล่าพี่ล่าน้องกลับบ้านพี่น้องบ้านนี้ หลังจากเอาน้องนี่แล้ว ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จึงรอรุ่นน้ำคนส่องป่าใหม่พี่น้องมือใหม่ว่าสิเป็นคลิปหาอยู่หากินวิธีใด สำหรับคลิปนี้ก็คือซีเมนฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง เอาอย่าเกตอย่ามัวแต่สาว <laughs> มักคัก
สวัสดีค่ะโอ้มันมวนแห้ง
อะ ยังยังบ่ทันยังเมื่ออยู่ มันก็อยู่บ่ได้แล้วแนวใส่เต็มเบิดล่ะ
ก็จะได้เมื่อนี่ละ
อืม
โอ้
หล่นตานี่ก็คือซีเมนใส่ถุงถือเอาล่ะพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี่ เราหลุนน้ำคนส่องปลาอีกมือสองมือว่าจะเป็นคลิปหยังพี่น้อง
ปาด
คักแห้งเนาะ ใส่บิ๊กบิ๊กทั้งนั้น ใส่ค้นครัวเลย <laughs> เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี่ สวัสดีครับ